สวัสดีครับ และนี่คือ Watchin What รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆจากอนิเมะและในเกมสำหรับเหล่ามอนสเตอร์แบบม่อนๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์ หลังจากที่ได้มีข่าวอัปเดต ดี แอล ซี ของเกมโปเกมอน gen ที่ เก้า ปล่อยออกมาเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้ว และเมื่อพวกเราทีมงาน Watchin What ได้ดูคลิปอัปเดตแล้วพบว่ามีเนื้อหาที่น่าสนใจหลายส่วน พวกเราก็ได้ไปสืบค้นคุยข้อเจาะข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อมาทำคลิปอัปเดตข่าวให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน ซึ่งหลักๆแล้วเราจะพูดถึงความใหม่ทั้งชุดใหม่ตัวละครใหม่ไอเทมใหม่โปเกมอนใหม่ท่าโจมตีใหม่และทีเด็ดเลยคือธาตุใหม่แต่เราจะขอละความใหม่อื่นๆ เช่น พวก quest เสริมหรือมินิเกมไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเนื้อหามันจะกว้างเกินไป ถ้าขอแอบบอกไว้นิดนึงว่ารูปจากในตัวอย่างค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นอาจจะมีรูปซ้ำหรือรูปที่เกี่ยวข้องเล็กน้อยขึ้นแทนบ้าง ถ้าข้อมูลของพวกเราผิดพลาดหรือไม่ถูกใจต้องขออภัยด้วยนะครับ เราไปดูความใหม่จากคลิปอัปเดต ดี แอล ซี ล่าสุดกันได้เลยครับ หัวข้อแรกที่เราจะพูดถึงก็คือ ความใหม่ของระบบเกมโดยรวม โดยเราจะเริ่มกันที่ไอเทมใหม่ก่อนนะครับ ซึ่งไอเทมใหม่ที่ได้มีการเปิดเผยออกมาจากในตัวอย่างล่าสุดจะมีอยู่ สอง อย่างด้วยกัน อย่างแรกคือโมชิหรือโมจิด้วยชื่อไอเทมนี้คุ้นๆกันไหมล่ะครับ เพราะมันก็อ้างอิงมาจากโมจิอาหารชนิดหนึ่งของญี่ปุ่นทำมาจากข้าวเหนียวตัดเป็นก้อนนำไปทำขนมได้หลากหลายชนิด จาก ดี แอล ซี part แรก The Tail Max แห่งคิตากามิที่มีความเป็นญี่ปุ่นจ๋า ก็เลยมีไอเทมที่เป็นอาหารญี่ปุ่นเพิ่มเข้ามาด้วย โดยไอเทมโมชิจะมีด้วยกัน เจ็ด ประเภท ซึ่ง หก ประเภทแรกจะใช้สำหรับเพิ่มค่าสถานะ Effort Value หรือ อี วี ให้กับโปเกมอนหนึ่งจุดคล้ายๆกับไอเทม Feather หรือขนนกที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ แต่สำหรับชิ้นที่ เจ็ด Fresh Start Mochi จะเป็นการรีเซ็ตค่าสถานะทั้งหมดให้กลายมาเป็นศูนย์นี่แหละครับ ไอเทมใหม่เพิ่มความสะดวกในเรื่องของ อี วี ที่น่าสนใจ และไอเทมใหม่อย่างที่ สอง ก็คือ The Roto Stick จะช่วยให้เราถ่ายรูปในมุมที่กว้างขึ้น พร้อมท่า pose ใหม่ๆ และยังสามารถเรียกให้โปเกมอนของเราเข้าเฟรมถ่ายรูปไม่ให้มันไปวิ่งเล่นมั่วซั่วได้ หรือถ้าถ่ายใน Union Circle ก็จะสามารถแชร์ให้เพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มได้อีกด้วย ต่อไปจะเป็นท่าโจมตีใหม่นะครับ โดยท่าโจมตีใหม่ที่ได้เปิดตัวมาในตัวอย่างจะมีถึง หก ท่าเลยทีเดียว ซึ่งท่าแรกก็คือ Upper Hand เป็นท่าโจมตีกายภาพประเภทต่อสู้ ยังไม่รู้พลังความรุนแรงและจำนวนครั้งที่ใช้ได้ ซึ่งท่านี้จะเป็นการใช้ฝ่ามือกระแทกใส่เป้าหมาย โดยจะมีผลเมื่อเป้าหมายใช้ท่าโจมตี Priority หรือพวกท่าโจมตีที่จะได้ออกตัวตีก่อนเท่านั้น ท่า Upper Hand ก็จะอาศัยจังหวะตบเข้าให้ และทำให้เป้าหมายเกิดอาการชะงักอีกด้วย แต่ถ้าเป้าหมายไม่ได้ใช้ท่าโจมตีที่เป็นท่า Priority โจมตีเข้ามา ท่านี้ก็จะล้มเหลวโจมตีไม่ได้ ท่าที่สอง Psychic Noise ท่าโจมตีเวทประเภทพลังจิตยังไม่รู้ความแรงและจำนวนครั้งที่ใช้ได้เช่นกัน โดยท่านี้จะเป็นการใช้คลื่นเสียงพลังจิตซัดใส่เป้าหมาย และโปเกมอนที่โดนท่านี้เข้าไป จะไม่สามารถเพิ่มเลือด เอช พี ได้เลย ทั้งจากท่าความสามารถหรือไอเทม จนกว่าจะครบจำนวน turn ที่กำหนด ซึ่งทั้งสองท่าที่กล่าวมาจะเปิดตัวใน ดี แอล ซี part ที่ สอง The Indigo Disk ส่วนอีก สี่ ท่าที่เหลือจะมี หนึ่ง ท่าที่เปิดตัวใน The Tail Max และอีก สาม ท่าสำหรับ The Indigo Disk แต่เราจะขออุบไว้ก่อน เพราะมันเป็นท่าโจมตีเฉพาะตัวหรือ Signature Move ของเหล่าโปเกมอนใหม่ อดใจรอดูในหัวข้อม่อนใหม่ในช่วงท้ายๆกันนะครับ และสิ่งที่น่าสนใจอย่างสุดท้ายสำหรับในหัวข้อแรก นั่นก็คือโปเกมอน starter ทุกตัว ตั้งแต่ gen แรกจนถึง gen ที่ แปด จะกลับมาใน ดี แอล ซี part ที่ สอง The Indigo Disk จากเดิมที่มีเข้ามาแล้วบ้างบางตัวในตัวเกมหลัก คราวนี้เอกสารครบผ่านตมเรียบร้อย ได้เจอพวกมันแน่นอน หัวข้อต่อมาจะเป็นเรื่องของตัวละครใหม่นะครับ โดยสิ่งแรกที่เราเห็นกันมาตั้งแต่คลิปอัปเดต ดี แอล ซี ในช่วงแรกๆก็คือชุดยูนิฟอร์มใหม่ จากใน part แรก The Tail Max เราจะได้ไปทัศนศึกษาที่คิตากามิ เป็นสถานที่ที่มีธรรมชาติอันเงียบสงบ มีภูเขาสูง มีนาข้าว มีสวนแอปเปิลและมีงานเทศกาลที่จัดขึ้นเป็นประจำที่หมู่บ้านคิตากามิ โดยจะมีพ่อค้าแม่ค้า ร้านค้าแผงลอยต่างๆ มากมาย และเราจะได้ใส่ชุดยูนิฟอร์มใหม่ที่เรียกว่าชุดจินเบ เป็นเสื้อผ้าดั้งเดิมของญี่ปุ่นที่จะใส่กันในช่วงฤดูร้อน นอกจากนี้เราจะได้พบกับตัวละครใหม่ จากในตัวอย่างที่ได้ปล่อยออกมาก็จะมี สี่ คนด้วยกัน คนแรกคือคาเมนหรือเซยุหญิงสาวผมดำไฮไลท์แดง เธอเป็นนักเรียนแห่งบลูเบอรี่อะคาเดมี่ เธออาศัยอยู่ที่คิตากามิกับน้องชายของเธอ ถึงแม้ว่าเซยุจะเป็นคนที่ไม่กล้าแสดงออก เอาแต่ใจ เห็นแก่ตัวเล็กน้อย และจะเย็นชากับผู้คนที่มาจากภูมิภาคอื่น แต่เธอก็เป็นพี่สาวที่ดี มักจะคอยดูแลน้องชายของเธอเสมอ คนที่สองคีแรนหรือซึกุริ เด็กหนุ่มผมดำไฮไลท์ม่วง เขาเรียนอยู่ที่บลูเบอรี่อะคาเดมี่และเป็นน้องชายของเซยุที่เรากล่าวไปก่อนหน้านี้ซึกุริจะเป็นคนที่ค่อนข้างเงียบขรึม ขี้อาย ขี้ระแวง เขาไม่ไว้ใจผู้คนที่มาจากภูมิภาคอื่น โดยเขามักจะหลบอยู่หลังพี่สาวของเขาอยู่เสมอ แต่ถึงยังไงแล้ว เขาก็เป็นคนที่อ่อนโยนมาก คนที่สามไบรเออร์หรือบูรายะ หญิงสาวผมเหลืองเสื้อม่วงเกงแดง เธอมีต่างหูที่คล้ายกับโลโก้การเทรัสซอลและแจ็คเก็ตของเธอก็คล้ายกับลวดลายของไวโอเลตบุ๊กซึ่งบูรายะเธอเป็นอาจารย์ที่บลูเบอรี่อะคาเดมี่เธอเป็นคนที่มีความใฝ่รู้ และสนใจในปรากฏการณ์เทรัสทัลเป็นอย่างมาก จากในตัวอย่าง ดี แอล ซี part แรกที่เธอปรากฏตัวออกมา เธอกำลังเยี่ยมชมสถานที่ และดูแลพวกนักเรียนของเธอ ที่มาออกทริปทัศนศึกษากันที่คิตากามิ ตัวละครที่ สี่ เพรินหรือซาซาเระหญิงสาวผมน้ำเงินไฮไลท์เขียวไล่สี ด้วยรูปร่างหน้าตาแบบนี้ ถามหน่อยเถอะพี่ชอบมะ ชอบมะ ไม่ใช่ ด้วยรูปร่างหน้าตาและทรงผมของซาซาเระมีความคล้ายคลึงกับแอดแมนหรือเซคิผู้นำไดมอนด์แคลนแห่งภูมิภาคฮิซุย แต่ก็ยังไม่มีการเปิดเผยว่าพวกเขาทั้งคู่เกี่ยวข้องกันหรือไม่ โดยซาซาเระเธอเป็นทั้งช่างภาพและนักเดินทาง เธอได้มาที่คิตากามิเพื่อค้นหาและถ่ายรูปโปเกมอนท้องถิ่นของที่นี่สำหรับตัวอย่างของ ดี แอล ซี part แรก The Tail Max ตัวละครใหม่ที่โผล่มาก็จะมี สี่ คนตามนี้นี่แหละครับ ต่อไปจะเป็นคิวของ ดี แอล ซี part ที่สอง The Indigo Disk และเช่นเดิม ตั้งแต่ตัวอย่างที่ออกมาในช่วงแรกๆ เราก็จะได้เห็นชุดยูนิฟอร์มใหม่ ซึ่งเป็นเครื่องแบบของ Blueberry Academy โดย Blueberry Academy เป็นโรงเรียนในเครือของนารันคา Academy หรือ Yuwa Academy เพิ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อไม่กี่ปีมานี้ มีอาคารส่วนใหญ่ตั้งอยู่ใต้มหาสมุทร โดยจะเน้นหลักสูตรเกี่ยวกับการต่อสู้ของโปเกมอนเป็นพิเศษ ซึ่งนักเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ก็มักจะต่อสู้กันเอง ถึงขั้นสร้างลีกขึ้นมาเพื่อแข่งขัน และจะมีเทรนเนอร์ระดับท็อปที่ทำหน้าที่เป็น Elite Four หรือ สี่ จตุรเทพ และสำหรับตัวละครใหม่ที่ได้มีการเปิดเผยออกมาจากในตัวอย่างล่าสุด จะมีด้วยกัน ห้า คนได้แก่ซีราโนหรือชิอาโนะคุณลุงชุดขาวตาเขียว มีผ้าพันคอเป็นลวดลายคล้ายฮิโตสกิถึงจะยังไม่ทราบเรื่องความสัมพันธ์ แต่ดูจากแหวนที่นิ้วนางข้างซ้าย อาจจะพอเดาได้ว่าเขาก็น่าจะแต่งงานแล้ว ซึ่งชิอาโนะเป็นผู้ก่อตั้งและเป็นผู้อำนวยการของ Blueberry Academy เขาเป็นเพื่อนซี้ที่สนิทกับคราเวลผอแห่งนารันคา Academy หรือยูวา Academy เนื่องจากเขาได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับการผจญภัยของนักเรียนที่โรงเรียนของคราเวล เขาจึงได้มาที่พาวเดีย และเชิญให้นักเรียนที่โรงเรียนของคราเวลได้ไปเข้าเรียนที่โรงเรียนของเขา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยนนั่นเอง ตัวละครที่สองเลซี่หรือทาโร่หญิงสาวผมชมพูโค้ทชมพู ถึงจะเห็นว่าเธอมีหน้าตาน่ารักแบบนี้ แต่เธอก็เป็นถึงหนึ่งในสี่จตุรเทพแห่งบลูเบอรี่อะคาเดมี่เชียวนะครับ โดยเธอเป็นนักเรียนชั้นปีที่ สอง มีทักษะในการ battle และเป็นคนที่ใครๆต่างก็ไว้ใจและเชื่อใจ ตัวละครที่สามคริสพินหรืออาคามัตสึชายหนุ่มผมแดงส้มถือกระทะเขาเป็นนักเรียนแห่งบลูเบอรี่อะคาเดมี่และเป็นถึงหนึ่งในสี่จตุรเทพโดยเขาจะชอบทำอาหารและ battle โปเกมอนเอามากๆเขามักจะทำอาหารให้เพื่อนๆสี่จตุรเทพของเขาได้กินหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจกันแล้วตัวละครใหม่คนที่สี่อามาริสหรือเนลิเนะหญิงสาวใส่แว่นในชุดน้ำเงินเธอเองก็เป็นนักเรียนของบลูเบอรี่อะคาเดมี่และหนึ่งในสี่จตุรเทพจากรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูสุขุมและเยือกเย็นแต่เธอก็เป็นคนที่คอยเป็นห่วงเพื่อนๆของเธออยู่เสมอตัวละครใหม่คนที่ห้าคนสุดท้ายเขาเป็นนักเรียนของบลูเบอรี่อะคาเดมี่และเป็นจตุรเทพอีกคนที่เหลือเขามีชื่อว่าเรตันหรือคาคิซึบาตะชายหนุ่มผมขาวไฮไลท์ม่วงตาเหลืองเขาค่อนข้างจะเกเรไม่ตั้งใจเรียนขาดเรียนบ่อยมากทำให้เขาต้องเรียนซ้ำชั้นอยู่ปี หนึ่งถึงสาม ครั้งแต่ถึงแม้ว่าลุคเขาจะดูทรงอย่าง bad ดูไม่ค่อยจะจริงจังกับอะไรแต่เขาก็ไม่ sad อย่างบ่อยนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่เชี่ยวชาญด้านการ battle โปเกมอนเป็นอย่างมากก็นี่แหละครับเขาถึงได้เป็นหนึ่งในสี่จตุรเทพของโรงเรียนแห่งนี้ส่วนเรื่องต่อไปอาจจะเป็นเรื่องที่หลายคนสนใจเป็นพิเศษซึ่งก็คือโปเกมอนใหม่นั่นเองความจริงแล้วโปเกมอนใหม่ที่ได้ปรากฏตัวออกมาตั้งแต่ในคลิปตัวอย่างแรกๆเราก็ได้พูดถึงพวกมันไปบ้างแล้วในคลิปอัปเดตตัวอย่างของเราก่อนหน้านี้และจากข้อมูลปัจจุบันก็ยังไม่มีความคืบหน้าในเรื่องของธาตุค่าพลังหรือข้อมูลอื่นๆเกี่ยวกับพวกมันสักเท่าไหร่จะรู้ก็เพียงแค่ชื่อความสามารถและประวัติแบบคร่าวๆตามที่เราได้บอกไปในคลิปก่อนหน้านี้เท่านั้นก็ถ้ามีอัปเดตข้อมูลพวกมอนใหม่เหล่านี้ไว้เราจะรวบรวมมาทำคลิปให้นะครับว่าพวกมันแต่ละตัวเป็นธาตุอะไรแล้วมีข้อมูลยังไงกันบ้างแต่สำหรับในคลิปนี้เราจะพูดถึงมอนใหม่ที่โผล่มาในตัวอย่างล่าสุดสี่ตัวตัวแรกเราจะได้พบใน ดี แอล ซี part แรก The Tail Mask ซึ่งมันก็คือดิพลินชื่อญี่ปุ่นคามิชูโปเกมอนแอปเปิลเชื่อมประเภทพืชมังกรคามิชูเป็นร่างพัฒนาอีกสายหนึ่งของคาจิชูนอกจากชื่อภาษาอังกฤษดิพลินของคามิชูที่คล้ายกับแอปพลินของคาจิชูในชื่อญี่ปุ่นที่ออกเสียงอิชูที่ดูคล้ายกันแล้วรูปร่างของพวกมันทั้งคู่ก็คล้ายกันมากเห็นทีแรกนึกว่าเป็นร่างฟอร์มภูมิภาคใหม่ซะอีกนะครับแต่มันดันเป็นร่างพัฒนาซะอย่างนั้นซึ่งเงื่อนไขในการพัฒนาร่างยังไม่มีระบุออกมานะครับเราจะรู้แค่เพียงว่าคามิชูเป็นแอปเปิลที่เป็นมังกรลิซาดอนที่ได้เห็นคลิปอัปเดตข่าวคงกำหมัดแน่นแล้วล่ะครับซึ่งคามิชูจะผลิตน้ำเชื่อมออกมาเคลือบผลแอปเปิลเป็นชั้นๆนอกจากจะมีกลิ่นหอมที่ทำให้ศัตรูหลงใหลแล้วยังเป็นท่าโจมตีใหม่ที่เป็นท่าเฉพาะตัวของมันนั่นก็คือ Syrup Bomb ระเบิดน้ำเชื่อมเป็นท่าโจมตีเวทประเภทพืชยังไม่รู้ความรุนแรงและจำนวนครั้งที่ใช้ได้นอกจากจะสร้างความเสียหายให้เป้าหมายแล้วยังจะลดค่าความเร็ว speed ของเป้าหมายลงหนึ่งระดับในแต่ละ turn การต่อสู้เป็นเวลาสาม turn ด้วยกันส่วนม่อนใหม่อีกสามตัวที่เหลือจะเปิดตัวใน ดี แอล ซี ภาคที่สอง The Indigo Disk โดยตัวแรกก็คือ อะเครูดอนชื่อญี่ปุ่นบาริจูลัสโปเกมอนเหล็กผสมประเภทเหล็กมังกรพัฒนาร่างมาจากดูราลูดอนแต่ยังไม่มีข้อมูลเงื่อนไขการพัฒนาร่างนะครับโดยเจ้าบาริจูลัสสามารถเก็บรวบรวมไฟฟ้าไว้ที่อวัยวะบางส่วนของมันซึ่งมันไม่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าเองได้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับเพราะมันไม่ใช่ม่อนธาตุไฟฟ้าโดยมันจะเก็บรวบรวมไฟฟ้าในช่วงที่มีพายุฝนฟ้าคะนองท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดแล้วใช้ยิงลำแสงพลังงานไฟฟ้าอันทรงพลังที่เป็นท่าเฉพาะตัวหรือ Signature Move ของมันนั่นก็คือ Electro Shot ท่าโจมตีเวทประเภทไฟฟ้ายังไม่รู้ระดับความแรงและจำนวนครั้งอีกเช่นเคยซึ่งท่านี้จะเพิ่มค่าพลัง Special Attack หนึ่งระดับและจะเป็นการชาร์จพลังเพื่อโจมตีใน turn ถัดไปแต่ถ้าอยู่ในช่วงที่ฝนตกท่าโจมตีนี้ก็จะสามารถโจมตีได้เลยไม่ต้องรอชาร์จพลังก็จะตรงกันกับข้อมูลของบริจูลัสเมื่อมันเตรียมจะโจมตีมันจะปรับร่างกายทำให้มีความคล่องตัวน้อยมากแต่ถ้าอยู่ในช่วงพายุฝนมันก็จะโจมตีได้ไวขึ้นกว่าเดิมม่อนใหม่ตัวต่อไป Raging Bolt ชื่อญี่ปุ่นทาเครุไรโคโปเกมอนพาราด็อกซ์ประเภทมังกรไฟฟ้า จากในข้อมูลได้ระบุว่าทาเครุไรโคอาจจะเป็นไรโคร่างอดีตแต่จากสายตาของเราด้วยร่างกายและชื่อที่คล้ายกันขนาดนี้ ยังไงมันก็คือไรโคร่างอดีตนั่นแหละครับ โดยว่ากันว่าจากในอดีตเจ้าโปเกมอนตัวนี้จะทำลายล้างทุกสิ่งรอบตัวด้วยการปล่อยแสงจากขนที่แผงคอของมัน โดยมันจะมีท่าเฉพาะตัวที่มีแค่มันเท่านั้นที่จะเรียนรู้ได้ ซึ่งก็คือ Thunderclap ท่าโจมตีเวทประเภทไฟฟ้า ซึ่งท่านี้และท่าโจมตีต่อไปก็ยังเหมือนเดิมคือ ไม่รู้ระดับความแรงและจำนวนครั้งที่ใช้ได้นะครับ โดยท่านี้จะใช้ได้สำเร็จก็ต่อเมื่อเป้าหมายเตรียมพร้อมจะโจมตีท่า Thunderclap ก็จะออกตัวโจมตีก่อนทันที แต่ถ้าเป้าหมายไม่ได้ใช้ท่าที่จะโจมตีเพื่อสร้างความเสียหาย ท่านี้ก็จะล้มเหลวไป และม่อนใหม่ตัวสุดท้ายจากในตัวอย่างล่าสุดมันก็คือ Iron Crown ชื่อญี่ปุ่นเทสึโนะคาชิระโปเกมอนพาราดอกประเภทเหล็กพลังจิตและเหมือนเดิมเจ้าตัวนี้ก็ถูกระบุไว้ว่าอาจจะเป็นร่างอนาคตของโคบาออน ทั้งที่รูปร่างมันก็คล้ายกันสักขนาดนี้แต่ยังกำกับข้อมูลไว้ว่าอาจจะหรือดูเหมือนว่า และว่ากันว่าเทสึโนะคาชิระจะตัดทุกอย่างรอบตัว โดยการยิงใบมีดสองแสงจากเขาของมัน ซึ่งก็คือท่าโจมตีแท็กยอนคัตเตอร์ท่าโจมตีเวทประเภทเหล็กเป็นท่าเฉพาะตัวของเทสึโนะคาชิระโดยจะสร้างความเสียหายในการโจมตีถึง สอง ครั้ง และจะไม่สนค่าความแม่นยำในการโจมตีด้วย และหัวข้อสุดท้ายที่เป็นไฮไลท์เด่นที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับพวกเราทีมงาน นั่นก็คือธาตุใหม่หรือเปล่า ที่เราใช้คำว่าหรือเปล่าก็เพราะว่ามันไม่เชิงว่าเป็นธาตุใหม่หรอกครับ เพราะมันเป็นธาตุ Tera Type หรือธาตุแฝงสำหรับการ Terastal โดย Tera Type ก็จะมี สิบแปด ธาตุตรงตัวกับธาตุหลักของโปเกมอน แต่สำหรับ Tera Type ที่ สิบเก้า ที่ได้เปิดตัวมาในตัวอย่างล่าสุดนี้ จะแตกต่างกับ Tera Type ธรรมดาทั่วไป ซึ่งรายละเอียดหรือความจริงเบื้องลึกเบื้องหลังของ Tera Type ที่ สิบเก้า นี้ยังคงเป็นปริศนา เราจะรู้แค่เพียงว่าเมื่อโปเกมอนทำการ Terastallize Tera Type นี้จะมีอัญมณีขนาดใหญ่ล้อมรอบด้วยสัญลักษณ์ของธาตุต่างๆ ซึ่งน่าจะหมายความว่า Tera Type ที่ สิบเก้า นี้ไม่ใช่ Tera Type หนึ่งธาตุแต่เป็นการรวม Tera Type ทั้ง สิบแปด เป็นหนึ่งเดียวทำให้สามารถชนะทางได้ทุกธาตุและจากในตัวอย่างเทพทั้งสองตัวจาก ดี แอล ซี ทั้งสอง part อย่างโอกาปองและเทราปาโกสต่างก็มีร่างฟอร์มใหม่จากการ Terastal โผล่มาให้เราเห็น และธาตุแฝงที่ สิบเก้า จะเกี่ยวข้องกับ สอง เทพอะไรยังไงบ้าง ก็รอติดตามชมในตอนต่อไปนะครับ จบสวยไปงั้นแหละครับ ความจริงข้อมูลที่มีมาล่าสุดก็มีตามที่เราบอกไปนี่แหละครับ ส่วนรายละเอียดนอกเหนือจากนี้ก็ต้องรอติดตามจากตัวอย่างใหม่ๆที่จะออกมา หรือรอเจอใน ดี แอล ซี ภาคแรก The Tail Max ที่จะเปิดให้เราเล่นในวันที่ สิบสาม กันยายนนี้ครับ จบแล้วครับสำหรับงานอัปเดตข่าวคราวอะไรใหม่ๆ จากคลิปตัวอย่าง ดี แอล ซี ล่าสุด ทุกท่านชอบหรือสนใจความใหม่ในส่วนไหนกันบ้างไหมครับ และถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วย และก่อนจะจบคลิปขอฝากช่องใหม่ตระกูล Watch จากพวกเราทีมงาน Watchin What ช่องเดียวมันแน่นเกินไป เราก็เลยแตกหน่อมาอีกช่อง เป็นทางเลือกสำหรับคอนเทนต์การ์ตูนอื่นๆทั่วไปมากมายหลากหลายแนว หากข้อมูลที่ได้นำเสนอไปผิดพลาดหรือทำให้ไม่พอใจต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามพวกเราครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า